สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั้น สามารถที่จะลดความดันโลหิตของท่านลงได้จริง ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นขอเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า การที่เราจะวินิจฉัยว่าท่านผู้ใดเป็นโรคความดันโลหิตสูงนั้น มันหมายความว่า ความดันโลหิตของท่านผู้นั้น วัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปโดยวัดห่างกันสามครั้ง การที่คนเป็นโรคความดันโลหิตสูง หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปนั้น ซึ่งหมายความว่า ทุกครั้งที่หัวใจมีการบีบตัว เพื่อปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั้น หัวใจของท่านผู้นั้น จะต้องออกแรงบีบตัว ด้วยแรง หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป จึงจะสามารถปั๊มเลือดให้เลือดวิ่งผ่านเส้นเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการออกกำลังกายตามสไตล์แอโรบิก เช่นการเดินเร็ว วิ่งจ็อกกิ้ง การปั่นจักรยาน วันละ สามสิบ นาที หรืออย่างต่ำ ห้า วันต่อหนึ่งอาทิตย์นั้น สามารถที่จะทำให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยดีขึ้น ทำให้เนื้อเยื่อทุกส่วนมีความยืดหยุ่น รวมไปถึงเส้นเลือดด้วย ก็มีความยืดหยุ่นตาม ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจของเราก็มีความแข็งแกร่งตามไปด้วย จากการที่กล้ามเนื้อของเรามีความแข็งแรงขึ้นนี้เอง ทุกครั้งที่มีการบีบตัว หัวใจจะบีบตัวด้วยแรงที่น้อยลง ก็สามารถที่จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ จากการที่กล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวลดลงนี้เอง มันจะทำให้ความดันโลหิตที่วัดได้ในเส้นเลือดแดงลดลงตาม หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือทำให้ความดันโลหิตของเขาลดลงด้วย จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง ทุกครั้งที่ท่านเป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่อไปพบแพทย์ แพทย์มักจะแนะนำให้ท่านออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยมีเหตุผลว่า การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิตของท่านลงได้ในระดับหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ